มีการประชุมเยอะมาก ทั้งอนุกรรมการทั้งกรรมการ เพราะว่าบัณฑิตวิทยาลัยเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับการ
เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา บัณฑิตวิทยาลัย มหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษม ได้จัดกิจกรรมการจัดการความรู้เรื่อง การจัดประชุมอย่างมีประสิทธิภาพขึ้น ณ ห้องประชุม สิบห้า หนึ่งห้าศูนย์แปด ชั้น สิบห้า อาคารจันทรากาญจนาภิเษก โดยมีท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์อเนกเทียนบูชา รองอธิการบดีฝ่ายนโยบายและแผน และประกันคุณภาพการศึกษา มาเป็นวิทยากรบรรยายให้ความรู้ในครั้งนี้ มีบุคลากรภายในมหาวิทยาลัยจากหลายๆหน่วยงานเข้าร่วมกิจกรรมจำนวนมาก
บางทีเรา เพราะฉะนั้นเมื่อขับเคลื่อนด้วยองค์คณะก็ต้องมีการประชุม เนี่ยเมื่อ ประชุมแล้วเนี่ยจะต้องได้ผลอย่างมีประสิทธิภาพก็
สำหรับการจัดกิจกรรมการจัดการความรู้เรื่องการจัดประชุมอย่างมีประสิทธิภาพที่บัณฑิตวิทยาลัยจัดขึ้นในครั้งนี้ ได้เชิญท่านรองอธิการบดีฝ่ายนโยบายและแผนมาให้ความรู้แก่บุคลากรและก็ผู้สนใจ นะครับ ความรู้ที่เราได้วันนี้เนี่ยครอบคลุมในสามเรื่องด้วยกันก็คือการเตรียมประชุม ซึ่งประกอบด้วยการเตรียมเอกสารการกำหนดวาระและสิ่งต่างๆที่เกี่ยวข้อง นะครับ ส่วนที่สองก็คือการดำเนินการประชุมก็คือระหว่างประชุมทั้งบทบาทของประธานเลขาและผู้เกี่ยวข้อง สุดท้ายเมื่อประชุมเสร็จเราก็จะได้รับความรู้ว่าทางฝ่ายเลขาจะต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมจนกระทั่งครบกระบวนการของการประชุมอย่างมีประสิทธิภาพ
การอบรมในวันนี้นะคะก็ได้ความรู้เรื่องกระบวนการการจัดการประชุมอย่างมีประสิทธิภาพเป็นอย่างไร แล้วก็เราจะได้ทราบว่าขั้นตอนต่างๆ เราต้องจัดทำอะไรไปก่อนบ้าง ซึ่งในการประชุมแต่ละครั้งเนี่ยเราก็จะเจอปัญหาในแต่ละครั้ง ซึ่งแตกต่างกันไปตั้งแต่การ เตรียมวาระการจัดการประชุมการ เตรียมประสานงานต่างๆค่ะ ซึ่งการประชุมในครั้งนี้ก็ได้ประโยชน์อย่างมากในการช่วยทำให้เราสามารถดำเนินการประชุมได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ